เพราะทุกวันเราสามารถสร้างความสุขร่วมกันได้ พี่โบกับพลายคำน้อยช่วงนี้ก็ขยันสร้างความสุขและก็ขยันทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างเขาทั้งสองคนมากขึ้นครับ เพื่อตอบแทนความรักและความเอ็นดูที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจมอบให้น้อง พอเช้ามาในแต่ละวันกิจกรรมของพลายคำน้อยมีรออยู่หลายอย่างมากมายเลยนะครับ แต่ก็ขึ้นกับสภาพอากาศในช่วงนั้นด้วย จะเป็นใจให้พลายคำน้อยเล่นหรือทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกิจกรรมการเดินออกกำลังกายในทุกๆวันยามเช้า พร้อมกับการฝึกเรียนรู้คำสั่งจากพี่โบ พอกลับเข้ามาอยู่ในคอกก็จะเป็นการฝึกเสริม เพื่อรอต้อนรับสมาชิกที่เดินทางไปหาน้อง ต้องบอกเลยนะครับ คอกของพลายคำน้อยเนี่ยหัวกระไดไม่เคยแห้งเลยนะครับ ระดับซุปตาเลยแหละครับ ก็น่ารักซะขนาดนั้น ใครๆก็อยากเจอ วันนี้กิจกรรมน่ารักของนักจัดรายการวิทยุบ้าบอเรดิโอก็เริ่มขึ้นอีกแล้วครับ เพราะว่าประสบการณ์ของพี่โบเนี่ยเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วล่ะครับ มันต้องแบบนี้แหละครับพี่โบดูน่ารักดีครับ เอาละเรามาดูบทสนทนาของพี่โบกับพลายคำน้อยกันดีกว่าครับ บอกเลยครับว่าน่ารักมาก
โอ้หนูกินหญ้าเลี่ยมเลยล่ะ หนูเป่าพ่วงให้ลุงมั่งได้ปะล่ะ ได้ ลุงไม่สบายอ่ะเป่าพ่วงให้ลุงเลยเป่าพ่วง อู้ มันแข็งเว้ยมันแข็งเว้ยนะ ไอ้หนุ่มมันไกลเว้ย เมื่อวานพี่พบอยู่เวรใช่ปะล่ะ ใช่แล้วพี่พบมันทำอะไรหนูปะ พี่พบมันทำอะไรหนูปะบอกลุงก่อน มันบีบคอหนูรวย ล่ะโอ้ยมันใจร้ายเว้ย นะ พี่พบมันใจร้ายปะล่ะใจร้ายไปบอกลุง มันใจร้ายมันบีบคอหนูรวย มันใจร้ายกูแล้วหนูทำยังไงดิ ทำไงพี่ภพอ่ะ หนูทำไงพี่ภพอ่ะ หนูเตะมัน ล่ะ อุ้ย เดี๋ยวลุงไปแจ้งตำรวจนะ ว่าพี่ภพมันบีบคอหนู เอาดีๆในเป่าหัวลุงป่ะเป่าหัวลุงกันลุงไม่สบายนะ เป่าหัวป้องให้ลุงกันนะเป่าหัวลุงเป่าป้องให้ลุงกันลุง เป่าป้องเป่าป้อง ป้องหาย <laughs> เดี๋ยวลุงให้เดี๋ยวลุงให้กิน นะเดี๋ยวลุงให้กินละ ยืนนั่งดีๆดิยืนดีๆหนูมอบลงไปก่อนเดี๋ยวลุงให้กินมอบลงไปดีๆมอบสวยมอบสวยๆข้างล่างมันต้องกระดกข้างล่างมันต้องกระดก มอบดีๆมอบลงไปเดี๋ยวลุงพาไปกินยา เนี่ยเห็นไหมมันไกลงงนะ เก่งกับพี่ภพอีกนะ พี่ภพมันดื้อนะ ดื้อปะ พี่ภพดื้อปะบอกลุงกันดิ พี่ภพมันดื้อปะ ดื้อปะพี่ภพดื้อ นั่นหนูดื้อเหมือนพี่ภพปะ ไม่ดื้อโอ้มันคอยงวยมันคอยงวย นะ พี่ภพมันดื้อมือมันลั่นนะ ตดแตก นะมือมันลั่นพี่ภพมันว่า เก็บแข้งให้สวยก่อนเก็บแข้งหลังให้สวย เก็บแข้งหลังให้สวยก่อนเก็บแข้งหลังให้ดีเก็บไปดี เก็บดีๆเก็บแข้งหลังให้สวยก่อนไม่เอาไม่ให้กินเก็บแข้งให้สวย เห็นไหม ลุงให้แล้ว เห็นใบไม้ร่วงพลิ้วปลิวผ่านหน้า มันช่างไร้คุณค่าไม่น่าสน ฉันเหลือบมองตัวฉันนี่มันคน หากร่วงหล่นอย่างไร้ค่าช่างน่าอาย เกิดมาทั้งทีชีวิตนี้ ควรมีดีที่ตนคนสรรเสริญ หากปล่อยปละชีวิตลงเพลิดเพลิน คงไม่เกินใบไม้หล่นลงข้างทาง สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่าน พบกับเราเหมือนเดิมนะครับ ป้าบ้าปบอเรดิโอ วันนี้ก็เช่นเคยเราได้พาช้างพลายคำน้อยมากินหญ้าไข่เหา ซึ่งเป็นหญ้าที่ช้างชอบกินมาก ฝนตกลงมาตอนนี้ฝนเริ่มจะทิ้งช่วงแล้ว เราจึงรีบพาช้างพลายคำน้อยมากินหญ้า เดี๋ยวหญ้าจะเหี่ยวซะก่อน การที่ทำให้ช้างมีความสุขมากที่สุดก็คือการได้กินหญ้าตามธรรมชาติ เขาได้เลือกตามใจชอบ เขาจะแกว่งหางสะบัด โบกหู และคางเสียงฮือๆในลำคอ นั่นแสดงว่าเขามีความสุข ดังนั้นอะไรที่เป็นความสุขของเขา เราก็จะจัดให้เขา ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือร้องเพลงให้ช้างพลายคำน้อยฟัง อะไรที่เป็นความสุขของเขา ลุงโบ้จัดให้เสมอ วันนี้ก็เช่นกัน อีกหนึ่งผลงานเพลง ไม่มีคั่นไม่มีโฆษณา เชิญฟังได้เลยครับ กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆคอยทา เอียงแก้มให้หอม ยอมใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่ดูไร้ค่า ให้น่าอยู่และดูสดใส เหนื่อยกายใจท้อ อยากมียิ้มรอตรงหน้า ทุกตอนหลับตา ตื่นมามีคนเคียงไกล อยากฟังคำหวานเติมความเบิกบานให้ ใจ แค่นี้ก็คงทำให้ หัวใจพ้นจากความล้า นี่กลับบ้านมา มองเห็นแต่หน้าทีวี เปิดดูกี่ที ก็มีแต่โฆษณา อาศัยความเพลีย กล่อมนอนหลายปีผ่านมา วันนี้รู้ตัวดีว่า อยากมีเพื่อนมาร่วมใจ กลับบ้านเย็นนี้ คงมีแค่เงาเป็นเพื่อน ชีวิตก็เหมือน ไม่มีทิศทางก้าวไป พบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร กราบพระถ้าแม่ดลใด ขอคนรู้ใจสักคน
ขอบคุณนะครับพี่โบสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพ่อโบ้หรือเพื่อนๆของพลายคำน้อย แวะมาหาเขาทั้งสองได้นะครับ ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับเพื่อนๆเนี่ยรอเจอทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณครับที่รักและเอ็นดูพลายคำน้อย